สวัสดีครับผมพบนะครับ L.O.R.D ไนน์ และอยู่ในเกม Soul Land New World นะครับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของเกม Soul Land New World ที่ต้องบอกเลยว่า ตึงตราตรึงใจและทุกคนตื่นเต้นไปกับมันเหมือนวันที่เปิดเกมวันแรกวันที่ สิบสี่ เลยนะครับ เกม Soul Land New World นะครับ เปิดตัวเกมให้เราเล่นนะครับ ทุกคนนะครับในเซิร์ฟไทยนะครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเกมนะครับ มีความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อุ้ยขอโทษ ผมเผลอกดนะครับ เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เป็น Open World นะครับผม Open World ก็คือเราสามารถจะไปไหนใน map บนโลกใบนี้ก็ได้นะครับ มี monster ให้เราตีมากมาย มีของให้เราเก็บมากมาย และที่สำคัญนะครับ มีภารกิจให้เราทำนะครับ แบบไม่มีเบื่อกันเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะครับ L.O.R.D ไนน์นะครับ ก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่แล้ว เพราะวันนี้นะครับเป็นการอัปเกรดนะครับ มีสหายมา เอ่อ ต้องบอกไม่ใช่มีสหายสิ มีวิญญาณยุทธที่สองเกิดขึ้นนะครับ เอาไว้สลับเล่นแก้เบื่อกับวิญญาณยุทธที่หนึ่งนะครับ ใครที่เข้าใจผิดว่าเป็นคลาสสองไม่ใช่นะ วันนี้นะครับจะเป็นวิญญาณยุทธที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวิญญาณยุทธที่หนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่า เราอะเลือกมาแล้ว เสร็จแล้วบางคนรู้สึกว่าเบื่อ แล้วก็ไม่อยากทำตัวละครใหม่ กลัวตามไม่ทันเพื่อน ไหนจะอุปกรณ์สวมใส่ ไหนจะวงแหวนวิญญาณ ไหนจะรูน ไหนจะการ์ด เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องตกใจเลยครับ วันนี้วิญญาณยุทธที่สองมาแล้วนะครับทุกคนนะครับ เวลห้าสิบเอ็ดนะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ เพราะมันจะเด้งขึ้นมาด้านซ้ายมือของเราเลยนะครับ เมื่อวันนี้จะไม่มี quest หลักที่เป็นสีเหลืองนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเกมมาในวันนี้นะครับ เราเจอในเรื่องของภารกิจคุยครับ เป็นภารกิจย่อยนะครับ สีเขียว แล้วก็มีภารกิจน้ำเงินนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ จะมีในเรื่องของตัววันนี้นะ มีในเรื่องของอาวุธลับของสำนักถังด้วยนะครับ อ่ะ อัปเดตกันหน่อยวันนี้นะครับ ผมอัดคลิปนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ พฤศจิกายนนะ คะแนนพลังของผม ผมบอกก่อนนะ ผมเป็นสายฟรีแบบไม่เติมเลยสักบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้คะแนนพลังผมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน นะครับ ขึ้นมาจากเมื่อวานเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น คะแนนนะครับ แล้วก็ตัวถนัดราบวิญญาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ critical จากที่ผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ damage critical ผมมีอยู่ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ นิดๆ ตอนนี้ผมมี สองร้อยสี่สิบหก แล้วนะครับ พลังวิญญาณจากประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ผมเพิ่มมาเป็นพันกว่าแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ายินดีกับผมด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ยินดีกับผม ผมจะเศร้านะครับ ก็มาต่อกันในเรื่องของตรงนี้นะครับ ในเรื่องของวันนี้ที่ผมจะพูดนะผมไม่ได้พูดถึงตัวละครนะครับแต่ผมจะเริ่มพูดเรื่องของภารกิจนะครับเมื่อเราคุยภารกิจจนจนจบนะครับมันจะมีภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจที่ทุกคนจะต้องทำก็คือภารกิจอาวุธลับของถังซานนะครับให้ไปคุยกับถังซานโดยการส่งมอบแร่นะครับซึ่งแร่ตรงนี้จะต้องไปขุดนะครับ นี่ผมให้ดูนะ นี่ไปขุดแร่อันนี้สามสิบชิ้นนะครับเพื่อส่งให้กับถังซานทำอาวุธลับให้เรานะครับเราจะได้ ถ้าเกิดจำไม่ผิดจะเป็นหน้าไม้จูเก๋อนะครับจะได้หน้าไม้จูเก๋อซึ่งมันจะเป็น skill ที่อยู่ตรงนี้นะมันจะมี skill ที่อยู่ตรงนี้นะเกิดขึ้นมาหนึ่ง skill นะครับเป็น skill หน้าไม้จูเก๋อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมี skill นี้ขึ้นมาต่อมาเรื่องของวิญญาณยุทธที่สองนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี จบปุ๊บมันจะมี เอ็น พี ซี ช่วยเหลือของเราครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันเลยนี่ครับ รอสักครู่นะครับทุกคน มาครับเราก็เจอกับอาจิ๋วนะครับอาจิ๋วก็จะแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนเวียนที่สองนะครับอันนี้คือที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่เราจะเปลี่ยนได้เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะครับจะเปลี่ยนได้เป็นบางตัวนะครับตัวละครแล้วก็ผู้หญิงก็จะเปลี่ยนได้เป็นบางตัวละครนะครับเนื่องจากว่า มันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าตัวผู้หญิงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอะตัวถังซานก็จะมีนะครับถ้าใครอยากจะเล่นย่างเงินครามอะไรอย่างนี้นะครับส่วนนี้กระต่ายรชอนผมเปลี่ยนไม่ได้นะผมไม่ใช่เพศหญิงเพราะว่ากระต่ายรชอนล็อกเพศเป็นเพศหญิงนะครับ แล้วก็พยัคฆ์ขาวนะครับพยัคฆ์ขาวผมเปลี่ยนได้นะอันนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับอันที่มีแสงสีขาวอยู่ข้างบนนะครับคือเปลี่ยนได้นะทุกคนคำว่าเปลี่ยนเนี่ยไว้ใช้สลับนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะมันไม่ใช่คลาสสองนะมันจะเป็นวิญญาณยุทธที่เราไว้ใช้สลับกับวิญญาณยุทธหลักของเราอะครับสมมติเราเป็นย่าเงินครามเราอยากเล่นพยัคฆ์ขาวเราแค่ กดเอาพยัคฆ์ขาวเข้ามาครับ ร่วมประสานวิญญาณยุทธกับเรานะครับเราก็จะได้วิญญาณยุทธที่สองมาใช้นะครับนี่ครับคุณสามารถทำการร่วมประสานวิญญาณยุทธเพื่อเปลี่ยนวิญญาณยุทธของตัวเองขณะวงแหวนวิญญาณที่สองแปลงแปลงอัตโนมัติวงแหวนวิญญาณยุทธของปัจจุบัน ร่วมประสานก็คือ ใครที่มีวงแหวนอยู่ก็จะสามารถที่จะสวิตช์ไปใช้ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะวิรันโรกันเนี่ยครับแมวนะครับน้องแมวน้องแมวปีศาจโกรธแต่ผมเล่นหอแก้วไม่ได้ผมเป็นเพศชายนะใครอยากที่เป็นผู้ชายอยู่อยากเล่นหอแก้วต้องไปเปลี่ยนเพศก่อนนะครับ อ่าพญาหงส์เพลิงครับผมเปลี่ยนได้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นวิญญาณยุทธคู่ที่ไว้ใช้สลับสับเปลี่ยนนะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขนะครับทุกคน มันมีเงื่อนไขนะ ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจะต้องรออย่างน้อยเนี่ย เอ่อที่ผมดูในในเงื่อนไขนะครับมันคือสามสิบวันถึงจะกลับมาใช้วิญญาณยุทธที่หนึ่งได้นะครับ แล้วก็สิบสี่วันมันจะมีตัวผลึกที่เอาไว้เร่ง speed ในการที่จะสวิตช์ได้นะครับ วิญญาณที่สองจะใช้สวิตช์กับวิญญาณที่หนึ่งนะครับไม่ได้เป็นคลาสที่สองนะส่วนอันนี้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 ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยมันคือมันคือ ปู่สิน ปู่เฉินจินใช่ปะเฉินชินเฉินจินอ่ะโอเคครับ ผมเรียกผิดเปล่าเนี่ย ครับนึงนะเดี๋ยวผมดูชื่อก่อน ห้ามโกรธผมนะนี่ครับเอาง่ายครับผมเรียกปู่กระบี่แล้วกันครับใครที่รอปู่กระบี่อยู่มาแล้วนะครับแต่ แต่มันจะยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับเฉพาะตัวปู่กระบี่นะปู่กระบี่จะมี quest ที่ทุกคนจะต้องไปทำหรือกิจกรรมที่ทุกคนไปทำนะครับเดี๋ยวผมออกไปให้ดูนะขออนุญาตออกนะครับ แป๊บนึงนะ มาครับในเรื่องของ ปู่กระบี่นะครับ จะมี quest ที่ต้องทำนะครับนี่ครับเป็น quest กุญแจครับ ทุกคนจะต้องทำ quest กุญแจก่อนนะครับถึงจะทำถึงจะได้ปู่กระบี่มานะครับซึ่งการทำกุญแจเนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับมันจะมีบาง quest เงื่อนไขนะครับที่จะรับกุญแจดอกนี้นะคุณจะต้องทำ quest ท้าดวลใหญ่ทั้งหมดของปู่กระบี่ทั้งหมดแปดครั้งนะครับมันจะมีแปดภารกิจให้ทำนะครับส่วนเป้าหมายย่อยเนี่ยจะเป็นภารกิจเพื่อรับของนะครับนี่เป็นแว่นตาไอ้น้ำอันนี้นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยถ้าใครไม่อยากได้แว่นตานะครับก็ไปทำ quest ท้าดวลใหญ่นะครับ quest ท้าดวลใหญ่เนี่ยก็จะมีผ่าน dungeon กลุ่มหัวอูนะครับระดับความยากโรงเรียนสีธาตุที่หลายๆคนผ่านกันไม่ได้นะครับผมผ่านแล้วนะคะแนนคะแนนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับอันนี้ผมก็ผ่านแล้วเป็นคะแนนส่วนตัวนะครับก็คือคะแนนพลังนั่นเองผ่านด่านภารกิจร่างวิญญาณหกดาวขึ้นไปผ่านแล้วนะครับคะแนนพลังส่วนตัว แปดหมื่น คะแนนผมก็ผ่านแล้วนะแล้วก็โหมด เอ่อโหมดทีมผ่าน dungeon กลุ่ม นะครับอันนี้ก็ทุกคนผ่านยากผมผ่านแล้วนะแล้วก็มีคะแนนพลัง แปดหมื่นห้าพัน ก็ผ่านแล้วเช่นกันครับ ผ่านทดสอบทีมรบโรงเรียนนะครับอันนี้ผมผ่านหมดแล้วเก้าโรงเรียนนะครับเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่โรงเรียนสุดท้ายนะครับ เออไม่ใช่โรงเรียนสุดท้ายสิโรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนวายุครับมาวันพรุ่งนี้นะครับคะแนนถึง เก้าหมื่น ผมผ่านอยู่แล้วนะครับเพราะผมมีคะแนนแสนแปดนะ แล้วก็โหมดทีมผ่าน dungeon กลุ่มนะครับอันนี้ผมก็ผ่านแล้วนะยากเอาเรื่องเหมือนกันแล้วก็คะแนนตัวละคร หนึ่งแสน นะครับ ผ่านด่านภารกิจรับคะแนนเจ็ดดาวผ่านแล้วนะครับแล้วก็คะแนนส่วนตัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็โหมดทีมผ่าน dungeon นะครับสุยปิ้งเอ๋อผมผ่านแล้วนะแล้วก็คะแนนพลังแสนสองหมื่นแปดพันผ่านอยู่แล้วครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับสุดท้ายสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะนั่นก็คือผ่านทดสอบทีมรบโรงเรียนเทพวายุมันจะเปิดพรุ่งนี้นะครับโรงเรียนเทพวายุจะเปิดพรุ่งนี้นั่นหมายความว่าปู่กระบี่นะครับทำ quest กิจกรรมได้กุญแจเนี่ยจะได้ทุกคนเนี่ยวันพุธนะครับวันพุธยี่สิบเจ็ด ถึงจะได้กุญแจมานะครับแล้วก็ไปทำ quest ปู่กระบี่ต่อเสร็จแล้วมันจะมี quest ต่อเนื่องครับ คาดว่าน่าจะประมาณสักวันที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดน่าจะได้เห็น ผู้เล่นได้ใช้วิญญาณยุทธกระบี่กันแล้วนะครับ วิญญาณกระบี่ดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ กลับไปที่ วิญญาณยุทธสักครู่นะครับ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ ผมจะไม่อินเสิร์ตนะ ทุกคนบอกอะไรอะแวบไปวับมา มีน้องชวนลงเกาะมังกรอาจจะยังไม่ได้ไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับวิญญาณยุทธปู่กระบี่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาบอกเลยว่าปู่กระบี่เจ็ดสังหารเนี่ยมีข้อดีเรื่องของการโจมตีระยะไกลและจู่โจมเป็นหลักนะครับ damage เนี่ยค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทักษะของวงแหวนของเขาเนี่ยนี่นะครับ หรือทักษะของวิญญาณยุทธเขาเนี่ยก็นี่กระบี่รำวายุนะครับ เป็น ฟันกระบี่ลมปราณพายุหมุนนะครับ ไปในทางที่เลือกนะครับ สร้าง damage status กายภาพเนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับ ห้า เอ่อ ห้าพันหกร้อยเก้า นะครับ ของพลังโจมตีของเรา นะครับ แล้วก็ศัตรูในขอบเขตเนี่ยได้รับ damage เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ต่อมาครับวิญญาณยุทธเอ่อเป็น skill ที่สองแล้วกันครับ หรือพลังที่สองนะครับ พลังวิญญาณหลอมรวมเป็นกระบี่นะครับ จำแรงยักษ์นะครับ ก็คือใครเคยดูแอนิเมชันนะครับ จะเป็นการรวมตัวเองกับกระบี่นะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ฟาดฟันใส่ศัตรูชุบเลยนะครับ แล้วก็ ค่าพลังหรืออานุภาพของมันเนี่ย สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งพันยี่สิบห้า นะครับ ของศัตรูในขอบเขตนะครับ เก้า ช่วงนะครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะเพิ่มเอฟเฟกต์อีกหนึ่งเอฟเฟกต์ครับ ไปยังศัตรูในขอบเขตจะถูกดึงดูดกระบี่จำแรงอีกสองครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นหมายความว่า โดน damage ทีเนี่ย โอ้โห สามทีจึกๆเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นหมื่น กระบี่หวนตระกูลนะครับ รวมพลังกระบี่ลมปราณนะครับ บนอากาศในสองวินาทีนะครับ สร้าง damage กระบี่ลมปราณสิบครั้ง โหดนะ สิบครั้งนะครับ ต่อศัตรูในพื้นที่ที่เลือกทุกครั้งที่กระบี่ลมปราณสร้าง damage status สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับ ของพลังโจมตีผู้ร่ายเนี่ยพลังนี้เนี่ยจะติดทักษะวิญญาณเพิ่มพลังโจมตี สองร้อย แต้ม ที่สำคัญนะ damage จะแรงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห จะเทพไปไหนเนี่ย ต่อมาครับเป็นกระบี่สามฟุตนะครับ เป็นค่าย กลกระบี่เจ็ดสังหารนะครับ ต่อเนื่อง สิบ วินาทีนะครับ ขณะผู้ปล่อยนะครับกำลัง กลางค่ายกลกระบี่นะครับ ทักษะ active วงแหวนวิญญาณนะครับ กระบี่เจ็ดสังหาร damage จะเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้แรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็เร่ง damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ต่อโล่เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ขณะปล่อยทักษะวงแหวนวิญญาณนะครับลดเวลา cooldown ทักษะวงแหวนวิญญาณทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดของปู่กระบี่เนี่ยสองวินาทีโอ้สองวินาทีนี่มีผลในการ พี วี พี มากเลยนะ ระยะกระตุ้นสี่วินาทีและเสริมสะสมกระบี่เจ็ดสังหารอีกหนึ่งกระบวนท่าด้วยโอ้โหอะไรมันจะ perfect ขนาดนี้เนี่ย สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นทักเป็นทักษะกระบี่นะครับ passive passive ก็คือเราไม่ต้องกดใช้นะเป็นวงแหวนวิญญาณที่ห้านะครับทุกครั้งปล่อยวงแหวนวิญญาณครบสามครั้งครั้งถัดไปเนี่ยจะสร้าง damage ในขอบเขตเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวก สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ของพลังโจมตีผู้ร่ายหนึ่งครั้ง ว้าว สุดยอดเลยอ่ะ นี่เป็นเพียงแค่ทักษะบางส่วนของปู่กระบี่นะครับจริงๆเชิงลึกมีมากกว่านี้นะครับต้องบอกเลยว่าปู่กระบี่โอ้โหสมกับการรอคอยจริงๆนะครับสุดยอดครับ ใครที่เปลี่ยนนะครับก็ จะได้เอาพลังเหล่านี้มาใช้นะครับ แล้วก็จะสนุกมากขึ้นแน่นอนครับส่วนอื่นๆผมไม่ได้วิเคราะห์หรือได้ไม่ได้ ให้คำแนะนำนะแต่ถ้าเกิดใครเรียกร้องว่า พี่แอลครับทำคลิป วิญญาณยุทธที่สองอื่นหน่อยเดี๋ยวผมทำให้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับสำหรับปู่กระบี่ทุกคนรอคอยนะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แล้วก็นะครับ สำหรับอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมีบอกได้ให้ได้เลยนะนั่นคือการ์ดวิญญาณครับการ์ดวิญญาณตอนนี้นะครับ เดิมทีเราจะมีสามสล็อตเนาะหนึ่ง สอง สามแล้วก็เลเวลสี่สิบแปดเราปลดล็อกที่สี่มานะครับเพื่อใส่ทักษะการ์ดนะครับ ซึ่งทักษะการ์ดก็จะมีค้อนห้าวเทียนของถังห้าวซึ่งเป็นการระเบิดวงแหวนวิญญาณนะครับแล้วก็จะมีปูกระบี่เฉินซินนะครับก็คือเรียกกระบี่ออกมานะครับแล้วก็จะมี เจเบนนะครับเจเบนเนี่ยจะเป็นใช้ skill effect มวลบุปผาแห่งเหมันนะครับใครดูอนิเมะนะครับ skill effect เนี้ยโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นทักษะ ยั่วยุนะครับยั่วยุนะครับทำให้เสีย การควบคุมนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นของถังห้าวเช่นกันครับเป็นเห่าเป็นเห้าเทียนพิทักษ์กายครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นทักษะการที่เหมาะกับสายสายแทงนะครับ และสุดท้ายนั่นก็คือนี่ครับแย่งชิงครับ เมื่อ เอ่อเราเลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับจะมี quest ให้ปลดล็อกอันนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่การ์ดเพิ่มได้อีกห้าใบนะครับโดยการ์ดที่พิเศษก็คือการ์ด status นะครับก็คือใส่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการ์ด status เนี่ยเราจะหาได้จากการลง quest นะครับผมนี่ผมมีสองใบนะแต่ผมเลือกผมเป็นย่างเงินครามผมเลือกอันนี้ละกันนะครับ อ่าผมก็เลือกอันนี้ละกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นนิ่งหลงหลงก็ใส่ของตัวไส้กรอกได้เลยครับ อ่านะครับ นี่นะครับสำหรับการ รีวิววันนี้เพื่อมาบอกกล่าวนะครับ ว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้เวล ห้าสิบเอ็ด นะครับเซิร์ฟต้นๆนะครับ ทุกคนน่าจะพลังเนี่ยทะลุแสนห้ากันแล้วนะครับ ผมสายฟรีนะครับ ก็พลังทะลุไปแสนแปดแล้ว คาดว่าจะถึง สองแสน ภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะ support ช่องผมโดยการ donate ช่องผมนะครับ หน้าลิงก์ได้เลยหรือหน้าโปรไฟล์ได้เลย ซึ่งผมจะใส่ไว้ใต้ ตัววิดีโออยู่แล้วนะครับ ก็ไปให้กำลังใจผมได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนจะไปผมขออนุญาตโชว์วงแหวนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะมันเท่ซะเหลือเกินนะครับ นี่ครับ ตอนนี้วงแหวนวิญญาณจะมีทั้งหมด ห้า วงนะครับสำหรับเลเวล ห้าสิบเอ็ด นะครับ วงแหวนวิญญาณจะมีทั้งหมด ห้า วงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเท่สุดๆไปเลยนะครับสำหรับวงแหวนวงที่ ห้า นะ เพราะมันมีอายุมากถึงหมื่นปีนะครับ ผมมีวงแหวนวงแหวนที่ห้าเนี่ยเป็น หมื่นหนึ่งพัน ปีนะครับ สูงสุดของวงแหวนนี้จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ปีนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้มา แต่แค่ หมื่นหนึ่งพัน ปีก็สวยสุดๆไปแล้วนะครับ สวยสุดๆไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากไปด้วยนะครับผม ใครที่อยากเล่นเกมนะครับ สามารถโหลดลิงก์เกมใต้ description ได้เลยนะครับ มีทั้งเวอร์ชันนะครับ พี ซี iOS Android นะครับ หรือจะเป็นโปรแกรมจำลองต่างๆ ก็สามารถโหลดมาใช้ได้นะครับ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ